สวัสดีครับ ผู้ติดตามช่อง YouTube bigglive facebook.com/biglive บอกและเว็บไซต์ ITCOOLGANG.com ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาพรีวิวระบบปฏิบัติการที่กำลังจะเปิดตัวในอีกไม่ช้านี้นะครับ มันคือ Windows 11 นั่นเองครับ แต่ว่าในการพรีวิวนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่ก่อนเปิดตัวนะครับ เราจะ รีวิวให้คุณดูสั้นๆนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรพร้อมแล้ว มารับชมกันเลยดีกว่าครับ
เอาละครับ นี่ก็คือหน้าตาของ Windows 11 นะครับ ที่เราจะมาพรีวิวกัน อันนี้ผมได้ลง driver ทุกอย่างของโน้ตบุ๊กของผมหมดแล้วนะครับ นั่นก็คือ Huawei Matebook 14 AMD สเปคปี 2020 นั่นเองครับ สิ่งแรกที่เราจะมาดูกันก็คือนี่ครับ ตัวปุ่ม Start ของมันนั้นเริ่มมีความจะคล้ายคลึงกับระบบปฏิบัติการบนมือถือนะครับ ก็คือ Android อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่ามันก็ยังคงมีความเป็น Windows อยู่ผสมนะครับ แต่ว่าถ้ากด All App ก็จะคล้ายๆกับ Windows 10 ธรรมดาทั่วไปเลย ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมาก มันจะมี Recommend Application นะครับ ซึ่งมันอยู่ตรงช่วงนี้นะครับ ว่าเอ้ยจะเป็นยังไง ปุ่มปิดก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงที่เป็นชื่อเนี้ยก็คือไว้สำหรับ Login Logout นะครับ ปุ่ม Search ของมันก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถพิมพ์ค้นหาได้เช่นเดียวกัน Task View อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ พอ Task View เนี่ย นอกจากที่เราจะสามารถที่จะดูได้ว่า เอ้ย ในแต่ละหน้านั้นเป็นยังไง สามารถที่จะสร้าง Display ใหม่ หรือว่าจะ เปิดเว็บเบราว์เซอร์อะไรเงี้ย สามารถแสดงผลได้แบบ เยอะมากนะครับ ก็คือปุ่มนี้นะครับ ต่อไปเป็น Widget Widget ก็คือจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าอะไรต่างๆได้ นะครับ แล้วก็สามารถดูข่าวสารอะไรได้เช่นเดียวกัน ข่าวสารก็ไม่ต้องห่วงครับมาจาก Live นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของโฟลเดอร์ การแสดงผลหน้าตาของมันนั้น ไอคอนจะดูเรียบง่ายมากขึ้นนะครับ ดูทรัพยากรแล้วค่อนข้างที่จะกินน้อยลงกว่าเดิมนะครับ อันนี้คือแค่ตัว Beta Preview นะครับ ยังไม่ได้เป็นตัวจริงแต่อย่างใดนะครับ ส่วนตัวจริงนั้นจะเปิดตัววันที่ 24 อย่างที่รู้ๆกันนะครับ อันนี้เราจะพรีวิวให้ดูกันสั้นๆก่อนนะครับ ก็ยังมีแอปพลิเคชันที่สามารถที่จะเข้าไป ดูได้ นอกจากนี้ในส่วนนี้นะครับ ในส่วนที่เมาส์ผมวงอยู่เนี่ย มันก็ยังคงเป็น Windows ตามปกติ แต่ว่าพอกดที่รูป Message นะครับ ไอคอนต่างๆเนี่ยจะดูเป็น มือถือมากขึ้น หน้า Setting นะครับ ก็ยังคงเป็น Windows 10 ปกติอยู่นะครับ ก็ยังคงเป็น Windows 10 ตามสไตล์เดิมนะครับ เนี่ยครับก็ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับ ว่ามันเป็น อย่างนี้นะ นี่เป็นเวอร์ชัน Dev นะครับ โอ้โห ก็ถือว่า ค่อนข้างที่จะ น่าใช้อยู่นะ ผมมองว่าอย่างนั้น แล้วก็มีฟีเจอร์ต่างๆนั้นผมขออุบไว้ก่อนนะครับ ก็ให้ดูกัน ราวๆนี้ เว็บเบราว์เซอร์ ตัว Edge นั้นมีการเปลี่ยนแปลงไหม มาดูกันครับ ตอนนี้กด Edge ขึ้นมาแล้วนี่ Edge หน้าตาก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนปุ่ม ให้สามารถคลิกเข้าไปได้ง่ายขึ้นนะครับ เมนูต่างๆนั้นถูก จัดการให้มีความ ดูง่ายมากขึ้น ถือว่าโอเค แอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งที่ได้ทดลองติดตั้งมานั้นก็ยังคงสามารถติดตั้งได้ตามปกติเหมือน Windows 10 ทุกประการอยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แต่ว่าอนาคตนั้นจะเป็นอย่างไรอาจจะต้องรอดูกันต่อไปนะครับ เนี่ยตอนนี้เครื่องหมายขึ้นเนี่ยยังไม่สามารถกดได้ไดรเวอร์ต่างๆเท่าที่ทดลองกับ คอมพิวเตอร์ Huawei Matebook เนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งได้ตามปกติอยู่ครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับสำหรับการพรีวิว ในตัว Windows 11 นะครับ ที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าทุกอย่างมันยังคงเป็น เหมือน Windows 10 อยู่นะครับ แต่ว่าที่แท้จริงจะเป็นอย่างไร รอติดตามวันที่ 24 นี้นะครับ ของ Microsoft ที่จะ ไลฟ์กันนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงด้วยหน้าตาของ Windows 10 แบบนี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ